Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
มายังทุกคนพร้อมยัง กดแล้วนะไม่รอละ กูรอฉีดละ
ฉีดมั่งละ
อ่าอ่าอ่า
โอ้โอ้จ็อกกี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 ้
จ็อกกี้ดูดกาแฟไปแล้วจะยิงกู โอ้มันเยอะจังวะไปนู่นโนเกียไปเก็บโนเกียนู่น
อะไรเด้อ
กูฉีดแล้วไปกาแฟรีบวิ่งเลย speedrun ละอ่ะ อย่าเร็วรีบตามมาครับรีบตามมาครับ
ปิดเร็วกว่านรก
ไอ้พวกนี้แม่งวิ่งกันเร็วจริง
กูฉีดดีๆแล้วไงฉีดกันหมดแล้วไงใช่ปะเลยวิ่งเร็วมาก
หมดแล้ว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 
พลังงานหมดแล้ว
อย่าหล่นนะจ๊ะ
อ๋ออย่าหล่นนะครับหล่นต้องขึ้นมาใหม่นะโอ้ยกับตรงเนี้ยสวยมาก ไอตอนเล่น multiplayer เวลาเล่นกับ
แย่ช่วยหนูด้วยกูกูวิ่งช้า
กูก็ช้าเหมือนกันแหละมึงเดินมา กระโดดได้เพื่อความเร็ว <laughs> เยอะทางลงเยอะ
กระสุน
กระสุนกระสุนกระสุน
มันเอากูไปแล้ว
ไปไหน
โอ้กูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว
อยู่นี่ช่วยด้วย
อย่าเร็วรีบมาเร็วรีบมา เร็วครับ
โอ้โดน
เฮือกสุดท้ายอ้าโดน
hunter ต่อ
กูรอดนี่ว่ะ เร็ววินวินไปต้องไปให้ถึง ไปเร็ว
ลาก่อย
ลาก่อยอีกแล้วเหรอ
ลาก่อน
ก่อยไปสองคนอีกแล้วเหรอเนี่ย จะล้มแล้วไม่นัดอย่าอย่าใจอย่าแตะฉันอย่า อย่าแตะอย่าแตะอย่าทำร้ายกันเลยวินมึงต้องไปให้ถึง
ไปไปไปพวกมึงไป
เอ็งคำสั่งสุดท้ายแล้ว
Don't even fucking touch
เอ็งมีเลือดต้องไปแล้วเออ
อ้ามาเยอะเลยโว้ย
เออ
มาจากไหนกันป้า
เร็ว อย่าอย่าแตะกูนะเลือดเลือดไม่เลือดกูเหลือหนึ่งอ่ะ มันแตะกูทีเดียวกูตายอ่ะ อย่า อย่าต่อยอย่าต่อยฉันอย่าอย่าอย่าต่อยอย่าต่อยฉันอืม อ่าอ่า
อ้าล่วง
เออตัว
ไปวิ่งไป
กดสวิตช์ตรงนู้นกดสวิตช์ตรงนู้นกดสวิตช์แล้วก็แล้วค่อยนั้นค่อยเดินขึ้น
Run
อ๋อชุบขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นี่นี่
Run
ทนไว้ทนไว้
จะจะจะเออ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 
ช็อปวิ่งช็อปวิ่ง
อย่าอย่า
เดี๋ยวตอนนี้
ต้องไปให้ได้ ต้องไปแตะขอบฟ้าเฮือบินวิ่งไป ไปแล้วไปแตะขอบฟ้าเลยโหอย่าเจอแทะอย่าเจอสองตัวนั้นอีกนะโหชิบเลือดเว้ยแทงมาด้วยเว้ยโอ้โห
ไอ้กระเป๋าเลือดอะช็อป
กูเก็บแล้วมึงรีบมาเหอะกูจะเข้าจุด safe room แล้วเนี่ยตรงนี้แล้วเนี่ย safe room เนี่ยกูไม่ยุ่งกับแทงแล้วเนี่ย
อยู่ไม่ได้
มันตามมึงมาแทงเขาตามมึงมา
เฮ้ยติด อุ้ย
ไปไป
เอา เอาเอา
เร็ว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 เออ yes
โอ้
โอ้สุดยอด ร้อยสี่สิบเก้าตัว โอ้โหวิทวิสเลเยอร์อ๋อไม่น่าเชื่อ เป็นไงเหลืออยู่สองคนสุดท้าย <laughs> สุดๆอ่ะ
แล้วดึงในตรงไหนอะ
ช่างแย่
ตอนที่ไอหลินมันเลือดมันก็เลือดเยอะนะแต่เสือกตาย
ก็มันเปรี้ยวไปคนเดียวทำไมอ่ะ
โดน Charger ดึงอ่ะ
ช่วยเต็มที่แล้วหลินช่วยไม่ได้จริงขอโทษด้วยช่างน่าเศร้าจริงเลย
Charger แม่งชนเสร็จปุ๊บแม่ง Hunter ลงต่อ
ลอยไปไกลเลย
เราทำเต็มที่แล้วอ่ะเราขอโทษด้วย
ไม่ต้องเกิด
ทีนั้น
ทำอะไรไม่ได้
อ่าฮะ
ชีวิตมันน่าเศร้า
เลือดหมดไงก็นี่หลักๆคือเรากินพิวไม่ได้ไงขึ้นนี่ขึ้นนี่มันกันเราแบบอะไรเขาเรียกว่าแฮนดิแคปเลยคือแบบต่อเลยอ่ะยากกว่าเดิมสองเท่าอ่ะเพราะเรากินยาพิวไม่ได้อ่ะ ปกติกินพิวให้แบบเราได้เดินต่ออะไรคือแบบจะได้เก็บยาหลักไว้ไปใช้ตอนสำตอนฉุกเฉินอะไรเงี้ย อันนี้แม่งไม่มีอ่ะพิวแม่งกินเป็นขนมอ่ะ เก็บหมดใช่ไหมเนี่ยยากูเนี่ย
ตอนแรกว่าทิ้งไอ้ช็อปแล้วแม่งกูไม่รู้ทาง
<laughs> เลยชุบ
ต้องกลับมาช่วย
ไม่น่าเลยชุบกูกูว่าอยู่เออ
เหตุผลเดียวใช่ไหม
กูคิดอยู่ถ้าไอ้วินไปคนเดียวมันจะไปรอบไหมวะอะไรเงี้ย <laughs> เลยชุบกู โอเค After School Tour ไป
เอา ยิงกูตั้งแต่เริ่มเกม
เราจะไปคอนเสิร์ต K-ON กันต่อท่านผู้ชมเราพลาดไม่ได้ ยาหมดใช่ปะเป๋ายาหมดใช่ไหม
แล้ว
ไม่มีให้กูไม่เป็นไรกูไปเอาข้างหน้าก็ได้ Titanfall ครับไปครับ อ่ะอย่า อย่า ถอย เอออย่ายิงกูสิครับ เอออย่ายิงกูสิครับ <laughs> ยิงกูอีกแล้วนะ
กูเปล่ายิงมึงกูยิงช่วยมึง
แต่มันโดนกู มาครับ
กระสุนมันทะลุทะลวง วิ
ย่อง
ยังไม่เจอคอนเสิร์ต
ชไหม
K-ON อีกเหรอวะ
ใช่จะไปดูคอนเสิร์ต K-ON เนี่ยจะไปดูให้ได้เนี่ยอยากดูแล้วเนี่ย เราเป็นแฟนมิโอะมานานแล้วเราจะติดตามพีพิวอีกแล้วไม่เอาเก็บยาอะดรีนาลีนดีกว่ามีอย่างน้อยก็มีค่ากว่า พิวแม่งไร้ค่า ไปน่าจะเป็นทางไหนวะทางนี้ทางนี้ตามมา ตามคุณข้าพเจ้ามาเร็ว ทางนี้ครับขึ้นรถบัมครับ Molotov เสร็จกูเก็บไว้ปาแทง
อ่า
มาเร็วครับ
อ่า อ่าทางมันมืดมันมืด
ทางนี้แหละทางนี้แหละ มันก็มีทางเดียวแหละ กูจะรอดูนี่ตรงไอ้ตรงวิ่งวิ่งอันวิ่งเข้างานคอนเสิร์ตเนี่ยแหละแม่งจะเหนื่อย ศัตรูแม่งโคตรเยอะ อ๋ออย่าตบว้ายอย่าตบว้ายโอ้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 ยตบเหลือเกิน ไม่กาแฟมันเลือดแดงไงแล้ววะ มันแดง
แต่มันไม่ได้ฮิวนี่
มันเอาเหรอ ไม่น่ายังแดงอยู่เลย ไม่ฮิวเหรอครับอ๋อกะให้หมดทีเดียวแล้วค่อยเติมใช่ไหม
โอ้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 
Charger
โอ้ย
ลุ้นเหลือเกิน Charger เนี่ย Spitter ปีนมาแล้ว เออเรียบร้อย นี่นี่ด้านล่า ไปไปกันต่อ เฮ้ยเพลงวิทย์ขึ้นอีกแล้วครับลองหาพ่อทะลุมาแล้วครับ ไหนวะปิดไฟก่อนละกู จะน้ำตางอ
นะฮะ
ไอ้พ่อนั่งไงอยู่นู่นเลยตัวเขียวเลย
ไหนวะ
พร้อมกันไหมพร้อมกันไหม
อายัง
เดี๋ยวนะกูนั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพร้อมละ
นั่นอะไรอ่ะ อ้อปืนโอเค เดี๋ยวกูปาระเบิดไฟใส่มันก่อนแล้วมึงช่วยกันยิงนะ ซัดเลย ซัดเลยย่อเรียบร้อยโอ้โหเฮ้อ หมูมาก
เดี๋ยวทำไมทำไม damage กูขึ้นจากด้านหลังวะ
ฮะ
กูหันมาไม่ไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลยนอกจากพวกมึง
<laughs> คือไม่มีใครหน้าใช่ไหม ไม่มีใครหน้าแต่ทำไมกูโดนตีบ้างกันใช่ไหมมีปฏิช็อตตรงนี้ครับพี่
ไม่ไง
นั่นไงคอนเสิร์ต K-ON จะถึงแล้วท่านผู้ชมโอ้โหจะน้องจะดูแคนโค
วะ
K-ON แล้ว
เห็นหัวมันแหลมๆก็เลยแบบ
อะไร ซัดเลยใช่ไหม
สักนัด สัตว์เลยงัว
เราจะถึง K-ON แล้ว
งัว
ข้างบนนี่มีอะไรไหม มี pipe bomb เสร็จกู โนเกียห้าสามศูนย์ศูนย์ของกู ลงไม่ได้ด้วยเออ
เออชักเยอะชักเยอะ
ยอด
แฟนหลังติดผนังหน่อยก็ดี
<laughs> กลัวดึงโดนหลังมันใช่ไหม
เออ กูจะยิงโดนมึงอ่ะ
ศูนย์กูหมดอีกแล้วอ่ะ ศูนย์กูหมดอีกแล้วอ่ะตอนนี้ปัญหามาแล้วโดดข้ามไม่โดนครับ
เปิดตรงไหนเนี่ย
อันนี้ครับพี่ ศูนย์หมดครับ เชิด เอาวัวตีแม่งเลยได้ไหมเนี่ย มึงใช้ปืนคู่เหรอ
ยิปซี่อะไรเรา
ยิบจีดาลา
ไม่ซีไม่ทรงไม่ซีละ
ด่านนี้ไม่คงชื่อเลยนะแบบว่า Attack on Titan of the Dead
โอ้นอนนอนกันเต็ม
อะไรเนี่ยโอ้ยระเบิด
นอนกันเต็มพื้นเลย
ระเบิดระเบิดไฟมีอะไรอีก
พี่เป้
พี่เป้เอ้ยมี เอ เค เอามา เอ เค อย่างน้อยก็ได้ใช้ อย่างน้อยก็หลัวนิดนึงเน้นหลัวไว้ก่อนเพราะกูกดหมดแม็กอยู่แล้ว
เตอร์
ฮะอยู่ใน Charger
ระวัง Spitter นะครับ
Taser เหรอ
Spitter เว้ย
อ๋อนึกว่า taser ตกใจหมดเลยมันจะมาทำไมตอนนี้ taser ขึ้นหลังคามาครับขึ้นหลังคามาครับ เราจะไปคอนเสิร์ต K-ON ครับนั่นครับโอ้โหอยู่ตรงนู้นครับไม่น่าเชื่อจะได้ดูแล้วท่านผู้ชม นั่นอะไรอ่ะ
Spitter อยู่ไหนวะ
นี่ไงฆ่าแล้วเรียบร้อย กาแฟนี้ไม่กะใช้นั่นใช่ไหมไม่กะใช้ยาเหรอ ใช้ไม่ทันบอกใช้ไม่ทันนี่ไม่รู้ด้วยนะบอกไว้ก่อนกูกะแย่งแล้วนะ <laughs> กะแย่งเลยนะบอกไว้ก่อน
มีก็ใช้ซะนะก่อนที่จะไม่ได้ใช้
ใช่ตรงนี้จะได้วิ่งนะพี่แนะนำว่าให้กินไว้ก่อนจะได้วิ่งแล้ว โอ้โดนกูแล้ว เอ้ย ขึ้นบันไดอยู่เนี่ยอย่ายุ่ง โอเคกระสุน อันนี้ปาไปข้างล่างแนะนำ เอาเลยไหมเอาเลยนะ กูกดเลยนะ
เอาจะไอกาแฟจะขวางทำไม
กดแล้วครับ เตรียมตัวป้องกันตัวประตูเปิดวิ่งนะครับบอกไว้ก่อน
ตัวใครตัวมันใช่ไหม
เออกูเผาไว้ก่อนตอนนี้ เออดีมากอืม ยิงตรงนู้นไว้
แล้วเสร็จแล้วแม่งก็วิ่งตัวติดไฟมาใส่เรา
มันไม่โดนถือว่ามันตายแล้วอย่างนั้นน่ะ
ทะเลเพลิงอ่ะเรียกว่าทะเลเพลิงอะ
ทะเลเพลิงอะไรเนี้ยย่างสดย่างย่างเทเลบี้กินนะตอนนี้
อ๋ออับโคโกตรงกลางทะเลเพลิงเอาไม่ใช่
เพลิงหมดแล้วครับพี่ ทางกลางทะเลเพลิง เปิดยังว่าประตูไม่เปิดอีกเหรอ
ตามกลาง
เร็วครับประตูรีบเปิดสิครับเดี๋ยวไททันมาครับกูกลัวไททันตอนนี้
เร็วไป
เปิดยังมึงไม่ต้องขึ้นมาได้เลย อยู่นั่นแหละอยู่ล่างก็ได้เป็นตัวล่อไป
เอากูเก็บกระสุน
เป็นตัวล่อไปมึงโอ้โหแม่งมากันเยอะมาก มาโอ้โหแม่งมาเป็นสายอ่ะนี่เทเลบี้จะมาดู K-ON ถามจริงจะมาดู K-ON แล้วตกใจเราอ่ะถามจริงตอนนี้
ประตูมันเปิดแล้วโว้ย
<laughs> ลินโดนลุมอ่ะ <laughs> ช่วยมึงคุ้มกันอยู่ ประตูเปิดแล้วไปไป
โอ้ยเหี้ย
แล้วจะลงไปทำไมวะแทนที่จะแบบ defend อยู่ด้านบน
ไปไปประตูเปิดแล้วไปไปไปประตูเปิดประตูเปิด ประตูเปิดแล้วไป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 เร็วลงมาลงมาลงมาเร็ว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  มีวิทดักอยู่เว้ยเฮ้ยช่วยแล้วช่วยเร็วมาช่วยกันเร็ววิทดักอยู่อ๋อโดน Boomer อีก
Boomer อีก
อ๋อโดนโดน Hunter อีกอ๋อช่วยด้วยอ๋อ เร็วโอ้จะตายแล้วเอือล้มแล้วกู มึงช่วยกูก่อนสิ โอ้โหมึงเดินข้ามไปเลยโอ้ โอ้อย่าอย่า อย่ายอมแพ้ เร็ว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 เออไปวอร์มโยนไปดีมากดีมากดีมากไปวิ่ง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 
พี่เป้บอม
วิ่งครับวิ่งครับเร็วครับวิ่งตรงไปเลี้ยวซ้ายโอ้โหเจอบิท
เนี่ยเนี่ย
ไอ้ลมมึงยิงแม่นเหลือเกินเออเออนั่นแหละมึงยิงแม่นนักเอาเลย
ใครไม่ไม่สน กูจะตายแล้วกูจะตายอีกแล้วอย่าอย่าทำอะไรกูเลยเออเออเออ มาดูเคียวด้วยสันติเถอะท่านผู้ชมทั้งหลายเอออย่าเร็วพี่ เร็วเดินไปเดินไปเดินเดินดันดันดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย มึงจะปาไฟกันทางไปทำไมวะ แล้วก็ไปไม่ได้ดิ
ท่าน
กระสุน
best solution ever
Best solution ever ครับปาไฟแต่กันทางไปตัวเองไว้ครับจะได้ไปไม่ได้กูเหลือเลือดหนึ่งเนี่ย Spitter มาอีกเอาดูวิ่งอ้าโดน Spitter กัด
เอาล่วง
ไปเลยไปเลยไปเลยกูนี่มึงไปเลยดีกว่า เร็วเร็วใครไปถึง safe room ได้จะได้รอด
โอ้ย ฮันเตอร์ขย้ำอยู่
ลุกขึ้นมา
กูขาวดำแล้ว
เนี่ย ด้วยช่วยด้วย
กำลังช่วยอยู่
ต้องหมดจบชีวิต
กู
Help me please help me please
จะช่วยอยู่กูช่วยอยู่ กูจะกูจะซุ่มแล้ว เอานี่ล้มหมดแล้วเหรอเอา มัน
Help me please.
นบนบกูถึง safe room แล้วกูจะเข้า safe room แล้วอย่า
ไอ้เหี้ยโอมมึง
ไม่ safe room ศัตรูเต็มเลย
ไปเลย
ไม่ถึงอ่ะโอ้โหซอมบี้แม่งเต็ม safe room อ่ะ
โคตรโศกนาฏกรรมเลย
อ๋อ
โอ้ยชิบหายเฮ้ยชิบหาย
ซอมบี้แม่งเต็ม safe room อ่ะ เร็วเร็วปิดก็ไม่ปิดประตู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 เร็ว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 เออเรียบร้อย
ช่างน่าเศร้า
ลีเดอร์ลาก่อน Hunter มาแล้ว คืบคานมาแล้ว Hunter
ไปไปไป
Hunter แม่งคืบคานแล้ว Hunter แม่งคืบคานแล้ว เฮ้ยกาแฟไปหามึงว่ะ Hunter ไปหามึงว่ะ
ลุมกระทืบ
ไอ้เหี้ยเลือด
โอ้ย
ลุมกระทืบ
โอ้ ฮาวปะแม่ง สุดๆจริงๆอุตส่าห์ปัดแม่งกว่าจะเดินถึงกันเกือบตายหมดทุกคนอ่ะ คอมานี่กูไปก่อนนะบอกไว้ก่อนไม่อยู่นะ ปืนอะไรดีวะ ลูกซองแล้วกัน เก็บ weapon and let's go เดี๋ยวผู้ชมตอนนี้เราจะมาคอนเสิร์ต K-ON จริงนะท่านผู้ชมนี่ K-ON ได้ดู K-ON แล้วไปไปกันเถอะ <coughs> ห้าสาว เราจะดูใครกันบ้างมึงเปิดประตูดีๆสิ เฮ้ยเปิดคนเดียวดิ แล้วนี่ยามึงเก็บกันหมดเลยเหรอไม่คิดไม่แบ่งกูเลยเหรอยามึงเนี่ย ไป แบบแบบ
ตาย
แบบแพ็ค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  แบ่งฮึบ แบ่ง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 อ่ะ Stop it อย่ายิงตูดกูตูดกูไม่ลอยหรอก
เฮ้ยห้องน้ำเช็ค
อืมเช็ค กูเข้าห้องน้ำชายแล้วกันอยากดูเอ้ยมีไปบอมไอ้บอม bomber jar ตรงนี้ดีมาก จริงถ้าดาบเมื่อกี้เรามี bomber jar น่าน่าจะช่วยได้เยอะอ่ะกูว่า
ไม่มีของ
อ่ะ อ่ะ
เตอร์
ตาย
ปีเตอร์
โอ้โอ้โอ้
เสียงเหมือนโอ้ว่าแล้วเสียงเหมือนงานเข้าแม่งอยู่ด้านหลังหมดเลย
อืมไม่ใช่กูอะ จ็อกเก้จ็อกเก้อ่าช่วยด้วยอ่านกลับมายิงหน่อยเออดีมาก thank you
ปีเตอร์
Spitter Spitter อ่า อ่า shit shit
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
shit shit จะตายหมดแล้วถามจริง นี่จะตายหมดแล้วเหรอ <laughs> จะตายหมดแล้วเหรอ K-ON
กระสุนแม่ง
K-ON เย้ K-ON อ้าวไม่มีไม่มีสาวๆอยู่สักคนเลย ทำไงดีครับ ไม่มีไม่มีไม่มีสาวอยู่เลย
เล่นสิครับ
เราเราเล่นเองดีไหมเออ มึงเดี๋ยวค่อยกดดิมึงไปกดข้างบนก่อน ช่วงนี้แนะนำว่าให้เอาของพวกเนี้ยกระจายไปให้ทั่วๆจะได้ยิงดักศัตรูได้ อ่ะช่วยกันกระจายหน่อยเร็ว
จุดจุดไฟ
จุดไฟช่วยกันจุดไฟกระจายหน่อย
โยนขึ้นไปข้างบน มีถังน้ำมันด้วย
จ้ะ เฮ้ยมียาตรงนี้ว่ะ เฮ้ยมียาสี่อันตรงนี้เสร็จ
ไหน
อย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่งจะฮิว กูจะฮิว <laughs> แนะนำว่าให้ฮิวแล้วมาเก็บเลยเพราะว่ายังไงเราไม่ได้ขึ้นตรงนี้หรอก อ่ะ เปิดแสงแล้วเดี๋ยวเราไปลงไปลุยกัน มีพิวตรงนี้อีก
พิวพิวดีพาย
กูเก็บกูเก็บ defibrillator ไว้แล้วกันเผื่อพวกมึงตาย จะได้ชุบได้
ตรงนี้มีอะดรีนาลีนสามแท่งว่ะ
เอ่อคงไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้งนอกจากต้องวิ่งขึ้นฮออ่ะได้ใช้
ไอ้กล่องกล่องอะไรวะ
กล่องระเบิดมันเป็นไฟอ่ะเหมือนกับกล่องน้ำกล่องน้ำมันอ่ะเหมือนกัน
อ่ะ เดี๋ยวถังน้ำมันตรงไหนอีกวะอีกจุดหนึ่ง
วางเถอะเดี๋ยวมันแป๊บเดียวหมดละเราอยู่ที่การอยู่รอดของเรามากกว่ากว่าตอนนี้ <laughs> มา K-ON เราไม่ได้ขึ้นแสดงเราขึ้นแสดงเองก็ได้ เป็นไง ดูดิ K-ON มาเองเอาเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กูเปิดไฟแล้วขอโทษด้วย
โอ้
Please don't say you were lazy <laughs> ไม่อยู่แล้ว
เออ
คงไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วกูว่าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่น่าโดนหรอกเราคุยกันขนาดนี้ Hunter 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 ตรงนู้นตรงนู้นยิงมันยิงมัน อย่ายิงตูดกู แม่งมาแล้วมันขึ้นฮอมันขึ้นมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋อตกเวทีตกเวทีดาราตกเวทีช่วยด้วยอ๋อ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  ยิงแล้ว อ่ะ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 โอ้โหแม่งโคตรวุ่นวาย วุ่นวายเวอร์เวอร์ลงไปลงไปบุมเบอร์จ่าตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้กันนะอย่าขึ้นมาหากู
พิเตอร์
นู่นเจอแล้วเจอแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
สี สีเทเลทับบี้แม่งฉูดฉาดเหลือเกินเห็นอย่างไกล
ฉูดฉาดมากอะ เขามาดูคอนเสิร์ตเราเปิดไฟหน่อยเย้ เอ้ยมันเว้ย <laughs> มันเว้ย K-ON อย่ายิงตูดกู คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตกระสุนสาดโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ยิงก่อนเออนั่นแหละ โอ้ยโอ้โหแม่งมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้จ็อกกี้
มา มาเฮ้ยกีตาร์ซีโร่กีตาร์โซโล่เว้ยโซโล่กีตาร์เว้ยมา ซีโร่ก็มากีตาร์โซโล่ เออมามากีตาร์โซโล่โซโล่เออไม่กูเจ็บตัวอยู่คนเดียววะเออมาโซโล่โซโล่แล้วคนนี้กีตาร์โซโล่แล้วมามามา ยิงยิงยิงน้ำมันยิงถังน้ำมันดิเออนั่นแหละ เออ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 จะตายอีกแล้วกูจะตายอีกแล้ว <laughs> ไปเร็วจังวะกู
พิเตอร์จะ
เอ่ออุ้ยตกใจเดี๋ยวขอไปเก็บระเบิดไฟ
อ้าว เจ๋ง
เปลี่ยนเพลงแล้วโอ้โหเพลงต่อไปมาแล้วครับเล่นกันมันเหลือเกิน โอ้ Spitter ระวังระวังน้ำระวังน้ำมันอืมเกือบแล้ว เฮ้ยแทงว่ะ
ไททันไททันมาแล้ว
ไททัน ซัดเลยพวกเราซัดเลยเร็ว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  ไปไหนวะอยู่ไหนวะ
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงติดไฟแล้วติดไฟแล้วติดไฟแล้วเร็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 วซัดครับซัดหมดแม็กครับงานนี้ ชูดชูดเลยเร็วมันมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นเวทีมาแล้ว
ตายแล้ว
เป็นเป็นคนเป็นคนฟังคอนเสิร์ตที่ไม่ดีเนี่ยขึ้นขึ้นเวทีขึ้นมาเนี่ยไม่ดีเนี่ยอย่าไปทำตามนะน้องนะขอร้องคอนเสิร์ตเขาเล่นกันอยู่อย่าไปขึ้นไอ้ Boomer มันหนีไปได้เว้ยโอ้โห หมดยัง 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 ตูม มาต่อเพลงซีซั่นสองเลยทีเดียวมา
เฮ้ย Charger
เย้ กระสุนหน่อย เย้ <laughs> แทงแม่งตายเทพอ่ะ <laughs> โอ้มันมาเพียบเว้ยสปาร์ตันโอ้เชิด
อุ้ย
ไม่
ร่วง
ระวังครับระวังครับ Charger ครับขึ้นเวทีมาแล้ว Charger วิ่งขึ้นเวทีครับ
Charger อยู่ด้านหลัง
เรียบร้อยครับ Charger ขึ้นเวทีมาแล้วครับ อ่า ping กูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไอสัตว์โคตรโหดอ่ะ โอ้โห ping กูเก้าเก้าอ่ะ พลังแห่ง K-ON มันสูงส่งซะเหลือเกิน หยุดอย่าขึ้นมาครับ ผู้ชมครับอย่าขึ้นมาครับกรุณาอยู่กับพื้นที่ครับอย่าขึ้นมาครับขอร้อง เปิดไฟหน่อยแล้วกัน ปืด
รัวเลยบอมบอมเบอร์
ปืดเลย
ไหนวะ
ปืดเลย
ตายละตายละ
ไปไหมพี่ไปไหมพี่ อ่ะมาหอมาสักทีไว้หอกูเปิด K-ON มานานแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูโดนลาก
แปะ
Charger Charger
เชิด กูคุมเวทีอยู่อย่าเพิ่งกูคุมเวทีอยู่ ผู้ชมเขาขึ้นมาเยอะเกินไปขอโทษด้วย
กาแฟไม่อยู่อ่ะ
เยอะ โอ้โหแม่งเยอะว่ะ เฮ้ยมันมีเสียง Spitter เอ้ยใช่ป่าวะ Spitter หรือตัวอะไรวะ
ปีเตอร์ปีเตอร์
Spitter ใช่ Spitter ขึ้นมาแล้วอืมลงไปลงไป
เออหลุดมา
เอ เคมา ศาสตร์ครับ หมดยังไม่หมดอีกหยุดอย่าอ๋อ ไม่อยากไม่อยากจะโซโล่กีตาร์มาโซโล่กีตาร์อีกแล้วมา เย
เพลงแม่งนั้วมาก
เปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆครับมันครับโอ้โห <laughs> ใช่อ่ะ
ไม่รู้เรื่องกันเลย
ยิงกันหูตับอ่ะตอนนี้หูดับกันเลยทีเดียวอ่ะตับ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 อย่างเดียวอ่ะ
เข้ากับตัวละครโมเอะมาก
อืม โมเอะมากครับก็ในเมื่อ K-ON ไม่มาแสดงเราก็แสดงกันเองไงแทง
อุ้ย ลอยมาแต่ไกล
แทงโว้ย ซ้ายซ้ายเวที
แทงอยู่ไหนแทงอยู่ไหนซ้ายซ้าย
ซ้ายเวที สาดเลยเร็ว ก่อนมันมาถึงเราใครมีเปิดไฟปลาไปเออดีมากมันขึ้นเวทีมาแล้วโอ้ย มันขึ้นเวทีมาแล้ว
เอ้ยด้านขวามาด้วยด้านขวามาตัวหนึ่ง
ชิด มันมันเยอะจังวะเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตัวหนึ่ง
จ็อกกี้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 สาดสาดสาดเรียบร้อยไหนอีกตัวมาแล้วเหรอ มาเปล่า ไหนวะกูกลัวจริงนะเนี่ยแม่งเยอะ ไหนฮอมาแล้วฮอมาแล้วขึ้นฮอขึ้นฮอเร็วขึ้นฮอ <laughs> ทางไหนครับฮอ กูจะรีบขึ้นก่อนแล้วกูไม่อยู่พวกมึงหรอก ซ้ายเว้ยไปซ้ายแล้วกูไปละอย่า
โชคดีครับ
โชคดีครับทุกคน โชคดีทุกคน K-ON ขอสลายโตกาแฟติดกาแฟติด <laughs> ไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วยครับ ไม่มีใครช่วยใครครับ
ไปดีไหมเนี่ยเอาช็อปขึ้นมา
กูไปของกูแล้วครับ
ช่วย
ไม่ขึ้นอ่ะ
เอากูตาย
โอ้ ไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นอ่ะทำไมอ่ะเออ เย
เฮ้ย้กูกูสามเผาช่วยมึงเลยนะเว้ย
เรียบร้อยยินมันเรียบรีเบคก้า
ตายไม่ทรมาน
โอ
เข้าใจความรู้สึกกูยัง
้ ลาก่อน เราจะไว้อะไรให้กับการตายของท่านอย่างสุดซึ้ง โอเคชั่วโมงหนึ่งเลยโอ้โหสุดยอดน้องๆนะก็จบกันไปกับ part นี้นะครับ Left four Dead ที่เล่นไปสองด่านในวันเดียวนะก็โอ้โหยาวนานมากแล้วก็
นะครับให้ไปหาเล่นกับพวกเพื่อนๆอ่ะจริง
ใช่สนุกดีใช่เล่นกับเพื่อนสนุกมากขอให้ครบสี่คนด้วยจะมันมากๆอะไรเงี้ยเออหาทางแกล้งกันด้วยสนุกดี ซึ่งก็จะเห็นว่าพี่ก็เจอ bug กินฟิวไม่กินฟิวแล้วเลือดไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรก็ยังเล่นจบมาได้ก็โอเค โอเคจบไป part นี้อย่าลืมชอบก็ like subscribe เพื่อใช้เจอมาพนะครับสวัสดีครับผมเย้ลากันไปก่อนกับ The Gang เช่นเคยอ่ะ The Gang ลาหน่อย
เย่
เย้ ไม่ไม่ไหวแล้วเมื่อยพอละ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ